กับผมพันเอกกัญญนัท ชัยโอชะ รองผู้
กับผมนายหมวดโทจักรพลเที่ยงพักปลัดอำเภอเมืองนครพนมหัวหน้ากลุ่ม
ผู้บัญชาการทหารบก
สวัสดีครับ
นายกไปอ่ะ นายกไม่มา
นายกมีตัวแทน
เอาละ
ท่าแขกกับเมืองหนองบกครับ ด้านหน้าพัดพาเอาตะกอนหินกรวดทรายขึ้นมาทับถมจนเกิดเป็น ต่อมาในปีพ.ศ. 2547 กระแสบก ได้มีการขุดลอกดูดหินกรวดทราย ขึ้นมาสร้างเขื่อนป้องกันเราต้องการเข้ายึดครองหาดบ้านนา จึงแอบอ้างว่าร่วมรับประทานอาหาร แต่พนม จัดประชุมและพิจารณาคัดเลือกจัดสรรที่ทำกินให้กับราษฎรใหม่
คนนี้ไม่เคยสละกรรมสิทธิ์
ต้องคิดว่าราษฎรที่ขึ้นไปทำกินนะบางรายเขาไม่ขึ้นไป
เป็นแหล่งท่องเที่ยวก่อนเลยโครงการนี้
ด้านฝั่งไทยก็คือบ้านกลางน้อย หมู่บ้านในฝั่งสปป.ลาว
ถ้ามีเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ย ตรงเนี้ย จะเป็นแหล่ง
โอ้ยนี่เห็นไหมเนี่ย เห็ดเหมือนลุงดำนะ เก่าออกมาแล้วออกปี57
กับผมจ่าเอกเทพครับ ขออนุญาตรับหมวกครับ
การร้อยฐานทางที่2101มีเขตรับผิดชอบ ฝั่งทิศเหนือชายแดนที่256ตั้งอยู่ที่บ้านนาน้ำเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซ ปัจจุบัน
สามารถตรวจยึดจับกุมผู้ต้องหาได้6รายพร้อมของกลางยาบ้า5กระสอบจำนวน 1,380,000 เม็ดครับ ครับ
เยี่ยม
ครับ ปัจจุบันนี้ก็กล้องตัวนี้ถ้าชาร์จ
56ตั้งอยู่ที่บ้านนาน้ำเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซปัจจุบันมี101รับผิดชอบอำเภอบ้านแพง6ตำบล6หมู่บ้าน มีอยู่บ้านตามแนวชายแดน
นี่ก็คือพื้นดินพื้นก็จะเซาะเข้ามา
มันก็เซาะหมดอ่ะดูจาก อีกไม่กี่ปีก็หมดอ่ะ
แต่ตอนนี้เป็นเขื่อน
ทำเป็นเขื่อน
เรียบร้อยแล้วครับ
ในการใช้งานกล้องต้องใส่ซิมโทรศัพท์ครับเพื่อกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้กับตัวกล้องที่เราติดตามแนวชายแดนที่ถ่ายทอดมาอยู่ห่างเราประมาณ20 กิโลครับ
มันรีเลย์พร้อมควรนะเนี่ย
ครับ ครับปัจจุบันหน่วย กายนที่ผ่านมาครับ
ร้อยครับ
ตรงลาเปลี่ยน ยกอก ตึบ ลง
2101 หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 21 ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ยาเสพติด และในสิ่งที่พวกเราได้ปฏิบัติได้ดำเนินการกันอยู่นั้นเป็นผลนำพี่น้องเหล่านี้ โดยเฉพาะยิ่งเยาวชน ของสปกกองทัพบก แล้วก็สปกกองทัพภาคที่ 2ซึ่งประกอบด้วยท่านแม่ทัพน้อยผบกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทั้งหลายนั้น
2 3อีกภาพครับ1 2